ครับวันนี้จะพาท่านมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ มือถือ Samsung เปิดเน็ตแล้วเล่นเน็ตไม่ได้กัน มือถือเครื่องนี้เป็นมือถือ Samsung Galaxy Note สอง นะ ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีนะนะครับ เจ้าของเครื่องดูแลดีมากนะ เครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ซิมแล้วปรากฏว่าเปิดเน็ตแล้วเล่นเน็ตไม่ได้นะครับอ่าตอนนี้ผมจะให้ดูรุ่นก่อนนะครับ เข้าที่ About Phone ท่านจะเห็นนะครับ หมายเลขโมเดลนะครับ จี ที เอ็น เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนาะก็คือ Note สอง นั่นเองนะครับอ่าทีนี้ในการแก้ไขปัญหาเราจะทำยังไง มือถือรุ่นเก่าๆแบบนี้เราจะต้องไปทำการตั้งค่า APN นั่นเองนะครับ ไปที่ตั้งค่านะ แล้วเลือกหาคำว่า More Network นะครับอ่าเสร็จแล้วให้ท่านมองหาคำว่าอ่า Mobile Internet นะครับ หรือมองหาคำว่า Access Point นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจุดเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ดังนั้นทีนี้เราเข้ามาปุ๊บ จะเห็นว่าไม่มีอะไรเลย เลยต้องทำการกดบวกนะครับ แล้วมาทำการตั้งค่า APN ทีนี้ อ่า ถ้าเป็น sim true ก็ใส่ชื่อ True เลยนะครับ ใส่ชื่อ True แบบนี้ เสร็จแล้ว APN ตรงนี้ให้ใส่คำว่าอินเทอร์เน็ตลงไปนะครับ อินเทอร์เน็ต บางท่านถามว่าทำไมผมถึงรู้ทำไมต้องทำแบบนี้ คือมันมีค่าที่เขาให้ตั้งค่าอยู่ในเน็ตอยู่นะครับ ตั้งค่า APN สำหรับเครื่องไหนที่เล่นเน็ตไม่ได้ รหัสก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อ่าไม่ใช่ทีตัวนี้ต้องเป็น True นะ นะครับ ต้องเป็น True อ่า กด True ส่วน Password ก็ True เหมือนกันนะครับ ส่วนของค่ายอื่นเนี่ยผมจะเอาวางไว้ใต้คลิปให้ดูนะครับ ถ้าก็ดูเป็นแนวทางไม่ว่าจะเป็น D DTAC AIS เนาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องทำการกด save ดูนะ จุดนี้ไม่มีโชว์ เราก็กดตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่า save โผล่ขึ้นมา อ่า หรือบางเครื่องอาจจะอยู่มุมขวาบนนะ นะครับ หลังจากเราตั้งเสร็จปั๊บเห็นไหมจะมีสีเขียวโผล่ขึ้นมาเห็นไหมตอนนี้ขึ้น H บวกละ อ่า โอเคมาครับ ทีนี้เรามาลองทดสอบเน็ตครับ ดูว่าเน็ตจะเข้าได้ไหม โอเค เราจะไปที่ Google Chrome นะครับ ลองเช็คเข้า Google ลองดู อ่ะ พิมพ์คำว่า Google เลยครับ Google ปั๊บเข้าไป นี่เห็นไหม เข้าได้แล้ว เน็ต เน็ตซิมนี้เจ้าของเครื่องบอกว่าเป็นอ่าเน็ตซิม สิบห้า เมกนะ ไม่ลด speed แต่ว่าเครื่องนี้มันรองรับได้แค่ สามจี นะครับ ไม่ได้ สี่จี นะ โน้ตสองเนี่ยมันรองรับได้แค่ สามจี ทีนี้ถ้า สามจี เนี่ยมันจะขึ้นแค่ H บวกนะครับ ลองวัดดูได้เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ได้เน็ต สิบห้า เมกนะ ถ้า สามจี ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน สอง เมกนะ ถ้า สามจี ท่านต้องใช้เน็ต สี่จี เท่านั้นมันถึงจะขึ้นเยอะๆนะครับ โอเคของท่านไหนที่ติดปัญหานะครับ เปิดเน็ตแล้วเล่นเน็ตไม่ได้เนี่ยครับ เน็ตไม่ขึ้น ไม่ขึ้น H บวก ไม่ขึ้น สี่จี ไม่ขึ้น สามจี อะไรก็ว่าไปเนาะ ลองแก้ปัญหาตามนี้ดู เดี๋ยวผมจะวางตัวตั้งค่าไว้ใต้คลิปให้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ